รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
คุณผู้ชมคะช่วงต่อไปรายการคิดดีแลนด์ยังมีข่าวสารงานบุญทอดกฐินมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
มาดูวัดดีพระดังกันอีกหนึ่งวัด คือวัดวังยายฉิม เดิมชื่อวัดสาริการาม ตั้งอยู่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก อารามแห่งนี้มีอายุกว่า 100 ปี ถือเป็นศูนย์วัฒนธรรมของชาวลาวเวียง ที่มีการสืบสานประเพณีมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางด้านพระพุทธศาสนาของคนในแถบนี้ ภายในวัดมีอุโบสถมหาอุดขนาดย่อม เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโชคดีมหาลาภ ที่ชาวบ้านต่างพากันมาขอพรขอโชคขอลาภกันไม่ได้ขาด ซึ่งในปีนี้ทางวัดได้จัดให้มีการสร้างเหรียญบูชาขึ้น เพื่อมอบแก่ผู้ที่มาร่วมบุญกฐินสามัคคีที่จะมีขึ้นในวันที่ 4 ตุลาคมศกนี้ โดยได้มีการประกอบพิธีอย่างเข้มขลังไปเมื่อวันที่ 18 ถึง 19 กันยายนที่ผ่านมา ปัจจุบันทางวัดกำลังมีการพัฒนาเสนาสนะหลายด้าน เริ่มตั้งแต่กุฏิสงฆ์ศาลาการประเรียนขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง โดยขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วกว่า 80% แต่ก็ยังขาดปัจจัยอีกพอสมควร หากสาธุชนสนใจร่วมบุญกฐินสามารถร่วมงานได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ตุลาคม โดยทางวัดได้จัดให้มีงานมหรสพอย่างยิ่งใหญ่ มีศิลปินชื่อดังมากมาย อาทิต่ายอรไทยที่จะมาร่วมงานบุญกฐินด้วยในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ นอกจากนี้ยังมีศิลปินอีกหลายท่าน อาทิพรศักดิ์ส่องแสงเป็นต้น หากสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ 082-745-6215 082-745-6215
108 1,900เราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกินความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ